Gossip บันเทิง5 สนับสนุนโดยครีมทาฝ้าเมลาเคลียตอบปัญหาฝ้าของสาวไทย ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy คุณ happy จาน happy PT เต็มที่เต็มพลัง
Gossip บันเทิง 5 วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ของเมืองไทย ที่ฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเป็น Talk of the Town ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เรากล่าวกันไปสำหรับกระแสของพุทธเดชอุดม
แต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว
กับเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์โดยน้องก้อง
หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์
แต่จะมีกระแสอะไรอีกบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ของเมืองไทยในช่วงที่ผ่านมาไปชมกันเลยค่ะ อีกหนึ่งกระแสที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์นี้ของเมืองไทยสำหรับท่านี้ ท่ากางแขนปล่อยพลังที่ใครๆก็ฮิตเลียนแบบกันรวมถึงเหล่าคนในวงการบันเทิงที่ไม่ยอมตกกระแสกับท่าสุดฮิตยกมือขึ้นกางแขนอัปเดตภาพลงอินสตาแกรมตามเทรนด์กันเป็นแถบๆส่วนที่มาของท่าก็คิดว่าน่าจะมาจากคนนี้แหละค่ะ เลยทำให้ท่านี้กลายเป็นหนึ่งในกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ไปโดยปริยายค่ะ มาต่อกันที่กระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์นี้กันบ้างสำหรับกระแสแมกนัมฟีเวอร์ที่กลายเป็นไอศครีมยอดนิยมในชั่วข้ามคืน จากหนังโฆษณาที่สื่อถึงความไฮโซ มีการเปลี่ยนโฉมใหม่ให้เป็นไอศครีมเกรดพรีเมียม จนกลายเป็นกระแสแฟชั่น ส่วนใครที่ไม่ได้ลองต้องเรียกได้ว่ากลายเป็นคนตกเทรนด์ไปเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้แต่เหล่าคนในวงการบันเทิงที่ต้องหยิบจับขึ้นมาถ่ายรูปอัปเดตลงอินสตาแกรมให้รู้ว่าฉันไม่ได้ตกเทรนด์นะจ๊ะขอบอกด้วยเหตุฉะนี้จึงทำให้ไอศครีมแมกนัมกลายเป็นหนึ่งในกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ไปอีกหนึ่งกระแสค่ะ ถ้าพูดถึงกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ล่าสุดที่ว่าดังเป็นพลุแตกมียอดวิวใน YouTube ทะลุ100 ล้านวิวเข้าไปแล้วในระยะเวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้นค่ะสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
오빤 강남스타일. 강남스타일.
มิวสิกวิดีโอกังนัมสไตล์ของนักร้องหนุ่มแดนกิมจิร่างอวบนามว่าไซหรือปาร์คแจซางกับลีลาท่าเต้นแบบยียวนกวนต่อมฮาที่โด่งดังกระจายไปทั่วทุกมุมโลกรวมถึงเมืองไทยบ้านเราไม่เว้นแม้แต่คนในวงการบันเทิงที่นำมาล้อเลียนให้ได้ฮากระจายไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของ EFM
오빤 강남스타일.
หรือว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของทับทิม We Are Soul
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
หรือจะเป็นเวอร์ชั่นของเสือร้องไห้ หรือหนุ่มคาโตะวงลิปตาที่นำเพลงมาแปลงใหม่เป็นภาษาไทยในชื่อว่ากำนันสไตล์
อยากจะขอโชว์เมื่อคืนแทบร้องโอได้เบอร์โทร พี่ได้เบอร์โทร กำนันขอโอสาบานใต้ต้นโพไม่ได้โม้ น้องเขาชื่อโจ เธอบอกฉันคือดีเธอก็รับรองมี
งานนี้ก็เลยต้องยกให้กังนัมสไตล์ฟีเวอร์กลายเป็นสุดยอดกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ของเมืองไทยและทั่วโลกไปเลยล่ะค่ะ
오빤 강남스타일.
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของกระแสซุปเปอร์ฟีเวอร์ของเมืองไทยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ยังไงก็สิบบันเทิง5ก็จะนำเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแบบไม่ให้ตกเทรนด์เลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดย Friday แคตตาล็อกขายตรงถึงบ้านคุณ ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า Dettol High Performance for Men.